ตากใบตองก็ตากใบตอง ตากใบตองไว้ห่อข้าวต้ม อยากกินก็จะห่อ อยากกินไส้อะไร อยากกินแบบไหนก็ทำไปนะจ๊ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ล้างเทน้ำออก ล้างเทน้ำออก เอาน้ำไว้รดต้นไม้นะคะ ทำเป็นปุ๋ยต่อได้ เอากระทะตั้งไฟใส่กะทิลงไป ตั้งกะทิให้เดือด เอาข้าวลงไปผัดจ้า คนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ถั่วดำ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่เกลือป่นนิดหน่อย เสร็จแล้วยกลง ปิดไฟ ไม่ให้สุกมาก เบคอนนะคะ ใส่เบคอน เอาเข้าสิมาหั่นเบคอน หมูสามชั้นเค็มบ้านเฮานั่นล่ะ หมูสามชั้นเค็มบ้านเรานะคะ หมูสามชั้น ฝรั่งเอิ้นเบคอน เบิ่งพี่น้อง เป็นหยังคือใส่กระดาษฮองวะติ ดูใบตองสิจ้า ใบตองค่ะ ใบตอง ใส่เบคอนไปค่ะ สามชิ้น ใส่แน่นๆ โอ้ย เพิ่งนึกออกกินข้าวต้มจนสิหมดละ เหลือ2อัน ขนมเทียนอีกนะขนมเทียนก็จะเป็นขนมเทียนมันม่วง ไส้เผือกมะพร้าวอ่อน แล้วก็ หอมเจียว แซ่บหลายชิมอยากชิมอีกจนสิเบิด แซ่บอร่อยมาก กินจนสิเบิดจังไดรีวิวพี่น้องลืม ต้มเหลือ2อัน เป็นข้าวต้มไส้เบคอนนะคะ ไส้เบคอนแล้วก็ถั่วดำ บอกไปกินไปกินขนมเทียน มันแซ่บมาก แล้วแกะให้มึง ถ้าแกะข่อยก็สิกินอีกอ่ะ มันแซ่บมาก ข้าวต้มไส้เบคอน ข้าวต้มไส้เบคอน เป็นเบคอนอยู่ข้างใน หวานมันแล้วก็เค็ม เบคอน แต่รสชาติเบคอนแซ่บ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 เอาซ้ำนี่ละแล้วเจ้าสิอยาก เบิดละ